<laughs> เมื่อวานเพจเงียบเลยไปหาหมอ แล้ววันนี้ก็เพิ่งตื่น รู้แหละ ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกิดดราม่าอะไรขึ้น นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าดราม่าเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากใคร แต่เอาเป็นว่า เด็กผีฟังพี่อ้นนะ ฟังพี่อ้นดีๆนะ ต่อให้ พรีเมียร์ลีก จะเปลี่ยนชื่ออีกกี่รอบ มันก็คือแชมป์ลีกสูงสุดอยู่ดี ต่อให้ชื่อเก่าเป็นดิวิชั่น1มันก็คือแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอยู่ดี เขาแค่เปลี่ยนชื่อ ให้มันเหมาะสม เปลี่ยนถ้วยให้มันทันยุคทันสมัย ไม่ว่าใคร จะได้แชมป์ปีไหนชื่ออะไรถ้วยแบบไหน มันก็คือแชมป์ลีกสูงสุดอยู่ดี เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้ หงแดงลิเวอร์พูลคือแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุด และเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ไปแล้ว ไม่ต้องแยกหรอกครับ แยกทำไม คือถ้าแยกย่อยอ่ะให้มันรู้ว่า ช่วงนี้นะตอนที่เป็นดิวิชั่น1เนี่ยมีใครได้แชมป์บ้างเฮ้ยช่วงนี้นะตอนที่เป็นพรีเมียร์ลีกมีใครได้แชมป์บ้างอันเนี้ย ไม่แปลกก็ปกติแต่สรุปสุดท้ายที่เขาแยกเนี่ยเพราะมันมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนถ้วย แต่ความหมาย คงเดิมมันก็คือแชมป์ลีกสูงสุด เหมือนเดิมเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กผีบางคนยังรู้สึกว่า รับไม่ได้ มันรู้สึกเจ็บหัวใจเจ็บจี๊ดจี๊ดที่เขาแชมป์เท่าเราแล้วเราต้องไปหาข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่ยอมรับความจริงเนี่ย พี่อ้นว่าเลิกดีกว่า อย่าไปทำเลยเพราะถ้าทำแบบนั้นน่ะแชมป์ลีกครับนี่ แยกกันตายเลยนะเวิร์กทิตันลีกครับโคคาโคล่าลีกครับคาราบาวครับโอ้โหอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเปลี่ยนมาไม่รู้กี่รอบแล้วแชมป์ลีกครับอ่ะ ถ้ามึงไม่นับรวมเนี่ยโอ้โห หลายทีมนี่แชมป์ลีกครับสูงสุดนี่หายไปเยอะนะ เหมือนกับ UCL อ่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สมัยก่อนก็ยูโรเปียนคัพเหมือนกันเลย ยูโรปาลีกเนี่ย เมื่อก่อนเป็นอะไรยูฟ่าคัพก่อนหน้านั้นเป็นอะไรคัพวินเนอร์คัพโอ้โห มันเขาเปลี่ยนกันเยอะเขาปรับให้เข้ายุคเข้าสมัยแต่สรุปบริบทสุดท้ายความหมายสุดท้ายมันก็คือถ้วยเดิมนั่นแหละ บางคนก็จะไปเถียงถ้วยเดิมไงพี่มันก็เปลี่ยน รูปแบบถ้วยไปเรื่อยถ้วยยังเปลี่ยนเลยมันแค่เปลี่ยนแบบมึงแต่ความหมายก็เท่าเดิม แชมป์ลีกสูงสุดอะต่อให้มึงทำถ้วยใหญ่เท่า10ล้อหรือว่าทำถ้วยเล็กเท่าฝ่ามืออะคนที่ได้แชมป์เขาก็จะได้แชมป์ลีกสูงสุดอยู่ดี นะ เหมือนกันเลย ก็ตอนที่แมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ปี 2013อะปีสุดท้ายของป๋า น่ะเราก็ยังฉลองกันเราก็ยังใช้คำว่าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20เหมือนกันเลยนะอย่าไปแยกย่อยอย่าไปยิบย่อยอย่าไปหาข้ออ้างเพื่อมา รองรับ ความช้ำใจของตัวเอง มันจะดูแบบ ขอโทษนะอาจจะใช้คำแรงนิดนึง มันดูเสลอไม่เอา เราจะไม่ทำตัวเสลอกันแบบนั้น โอเคไหมเด็กผี เพราะฉะนั้นณปัจจุบันแชมป์ลีกสูงสุดลิเวอร์พูลแมนยูเท่ากันแล้ว ไม่ต้องแยกย่อย ไม่ต้องแยก ต่อให้เปลี่ยนชื่อไปเป็น กุ๊กก๊อบกอบ พรีเมียร์ลีกมันก็ยังเป็นถ้วยลีกสูงสุดอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นมันเท่ากันแล้ว ง่ายๆแค่นี้เองนะ มีเพื่อนมีฝูง ที่เชียร์ลิเวอร์พูลมีคนรอบตัวที่เชียร์ลิเวอร์พูล ยินดีกับเขาสิ เขาประสบความสำเร็จเขา happy ไม่เห็นต้องอิจฉาเขาเลย ไม่เห็นต้องทำตัวเสลอใส่เขาเลยเนาะ